สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ฟ้า
สวัสดีค่ะพัตเตอร์
ครับผมวันนี้นะครับพบกับพัตเตอร์อีกแล้วนะ
ค่ะ
กับพี่ฟ้านะครับที่โชว์รูมรถบ้านรถมือสองกฤษดากู๊ดคาร์ของเรานะครับก็
อีกรอบหนึ่ง ใช่ค่ะ
Mini Cooper นะครับผม
มินิ ใช่
Countryman นะครับ อาร์ หกสิบ
ค่ะ
นั่นเองนะครับ เป็นตัวดีเซลนะครับอ่าปี สองพันสิบสี่ นะครับผม
สวยมากเนาะ
ตัว ใช่ตัวนี้คือเป็นเอาง่ายๆว่าเป็นตัว ALL โฟร์ นะ
ใช่ค่ะ
อ่าเป็น Countryman ตัว Countryman เนี่ยข้อดีของเขาเลยคือออปชันเขาจะเยอะกว่าตัว Cooper D นะครับ
ค่ะ
ตัวนี้จะเป็นตัว SD ก็คือตัวขับ สี่ นั่นเอง สัญลักษณ์ด้านหน้าเลยที่เห็นแตกต่างจากตัวอื่นนั่นก็คือ อาร์ หกสิบ เอส นะครับนี่เขาจะมีสัญลักษณ์อยู่ตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
นะครับผม เป็นเครื่อง สองพัน ดีเซลนะครับ ราคาพิเศษเลยผม หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทเท่านั้นนะครับผมราคาโปรโมชั่นเลยนะครับผมกับคันนี้นะ
หนึ่งแสนห้าหมื่นบาท ใช่
ตัวนี้นะครับเป็นเครื่อง สองพัน ดีเซลออโต้ขับ สี่ นะครับ ขับ สี่ ของตัว Mini Cooper เนี่ยเขาจะเป็น
สวยมาก
เขาเรียกว่าเหมือนออโต้โฟนะครับ คือเราใส่เกียร์ D ก็คือเป็นขับสี่
ค่ะ
ของเขาเลย เขาจะขับ สี่ ตลอด ล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะครับผมสีแดงจากโรงงานนะครับ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้คือตัวพิเศษก็คือจะเป็นคาดแดงกับดำนะครับผม
ใช่ แต่งครบแล้วอะเนาะ
นี่ ใช่ครับ ก็คือเขาเป็นตัวท็อปนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับผม
ใช่
นี่ด้านหน้าก็คือไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะ แล้วก็ที่ที่ท่านเห็นเนี่ยอาจเขาไม่ได้เป็นบุบหรืออะไรอย่างนี้นะ
ค่ะ
คือตัวพอมันเป็นตัวขับสี่ตรงเนี้ย ฝากระโปรงเขาก็จะปูดมีปูดมี
ค่ะ
curve ขึ้นมาแบบนี้นะครับ สัญลักษณ์มินิด้านหน้านะครับ กระจังหน้าโครเมียม ไฟหน้าชุดแต่งก็คือเอาง่ายๆว่าครบเลย
ครบแล้ว
นะครับ ครบเลย กระจกด้านข้างนะครับผมเป็นลายของธงชาติอังกฤษนั่นเองนะครับ ซึ่งให้เอาง่ายๆว่าเพิ่มเสน่ห์ของรถเสน่ห์ของรถคันนี้เลยผมบอกได้เลยว่ามันเป็นสีแดงนะครับ
เนาะ ใช่ค่ะ
สีแดงที่คาดกับดำซึ่งทำให้ดูสปอร์ต
ค่ะ ใช
นะครับ ส่ปอร์ตจริงๆนะ ชุดแต่งก็คือเขาจะคาดดำตั้งแต่ข้างหน้ามาถึงด้านหลังเลย ล้อแม็กสีดำขอบ สิบแปด นะครับ จากโรงงานนะครับ นี่สวยงามสัญลักษณ์ ALL โฟร์ นะครับ จะอยู่ด้านข้างนะ คือคุณไม่ต้องกลัวเลยเวลาขับบนถนนเนี่ย
ค่ะ
เฮ้ย รถฉันเนี่ยที่ฉันซื้อคันนี้ไปฉันจะเหมือนคนอื่นหรือเปล่า
ใช่
ไม่เหมือนนะครับ
เนาะ
เขาจะมีสัญลักษณ์พิเศษด้านข้างแบบนี้นะครับ นะครับ นี่ด้านหลังคือจุดเด่นของเขาเลยนะครับ เขาจะมีสัญลักษณ์อยู่เขียนว่า Countryman ด้านล่างแล้วก็
ค่ะ
Cooper เอส ดี ที่แสดงถึงตัวท็อปนั่นเองนะครับ
คูเปอร์ ใช่
ไฟท้ายนะครับตัว อาร์ หกสิบ เขาจะปูดออกมาแบบนี้นะครับ
ค่ะ
เป็นปูดออกมาแบบนี้แล้วก็มีขอบสีดำนะถ้าเป็นตัวเก่าเนี่ยมันจะไม่ได้ปูดออกมาขนาดนี้นะ
ค่ะ
มันคือเขาที่เขาเขาปูดออกมาแบบนี้
ใช่ไหม
ซึ่งทำให้ดูแบบรับกับตัวสเกิร์ตนะครับ
ด้านล่าง
ใช่
ค่ะ
นะโอเคแล้วก็ด้านล่างนะครับก็จะมีตัวเซนเซอร์ถึงสี่จุดนะครับ
ค่ะ ใช่
คือชุดแต่งเขาครบตัวนี้สวยงามมากๆนะมาในราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ
ถูกมาก
กับตัว Mini Cooper นะครับ สองจุดศูนย์ อาร์ หกสิบ เป็นตัว Countryman เอส ดี นะครับผมเครื่องดีเซล
ค่ะ
สองพัน นะ เครดิตดีนะครับผมจัดได้เต็มนะพี่ฟ้าคันนี้
จัดได้เต็มใช่ค่ะ
จัดได้เต็มนะเครดิตดีจัดได้เต็มนะครับผมขอ rate ดอกเบี้ยพิเศษได้เลยนะครับคันนี้ออกศูนย์มิลเลเนียมออโต้แท้นะครับออกศูนย์มิลเลเนียมออโต้รถมีประวัตินะครับผมเช็คประวัติได้นะครับ book service กุญแจสำรอง
ค่ะใช่
ครบนะครับภายในได้ความสปอร์ต แล้วก็ที่สำคัญนะครับเอาง่ายๆว่าตัวนี้มันเป็น minor change มาแล้วคือทุกอย่างมันจะเป็นภายในสีดำนะครับผมตัดกับตัดกับสีดำที่เป็นเงาเงาแบบนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งทำให้ดูแบบมันดูหรูกว่าตัวตัวเก่าคือนิ่งมากนะครับแล้วก็ให้ความสปอร์ตมากเลยเนี่ยคือเขาก็จะมีแค่
ดูใช่หรู
D เห็นไหม เนี่ยเลื่อนเกียร์มาเขาจะมีแค่ D นะครับผมแล้วก็เป็นสามารถเป็น
อืม ค่ะ
manual ได้นะครับคือมันมาในโหมดสปอร์ตอยู่แล้วนะครับแล้วก็มี paddle shift เข้ามานะครับ
ค่ะ
อืมก็มี paddle shift เข้ามาให้เล่นนะก็คือมินิเนี่ยภายในเขาก็จะไม่มีอะไรมากนะครับก็คือ Air Auto นะครับ ภายในสีดำนะครับแต่สิ่งที่มาก็คือด้วยด้วย
ค่ะ
รูปลักษณ์ที่เปลี่ยนใหม่ของพวงมาลัยแล้วก็แอร์ต่างๆก็คือเขาก็จะเป็นแบบลักษณะนี้ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเครดิตดีจัดได้เต็มผ่อนอยู่ประมาณ สองหมื่น นิดๆใช่
สองหมื่นเนาะน้องเตอร์ถ้าลูกค้าจัดเต็มอ่ะ
ใช่แล้วนะครับผม สองหมื่น นิดๆเท่านั้นนะคุณได้ Mini Cooper ไปขับเลยนะครับผม
ค่ะ
ได้รูปทรงอย่างแรกเลยคือคันนี้คุณได้รูปทรงสีนะครับสีที่ไม่เหมือนเอาง่ายๆว่าไม่เหมือนใครแน่นอนนะสีนี้นะครับครับผมวันนี้ก็ขอขอบคุณท่านทุกท่านเลยนะครับที่ดูพัตเตอร์กับพี่ฟ้าจนจบไลฟ์สดนี้นะครับผมสำหรับวันนี้พัตเตอร์และพี่ฟ้าขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ
ค่ะที่เข้ามาดูเนาะ ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ